เอาละครับผมคนดูครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคนดูครับวันนี้กับผมพวกผมเหมือนเดิมเป๊ะนะครับคือเอาง่ายๆทำไมชุดไม่ได้เปลี่ยนอ๋อเพิ่งถ่ายต่อจากเมื่อกี้เลยครับผมนะคนดูครับเพิ่งต่อจากต่อเขาเรียกต่อเนื่องนะครับวันนี้เนี่ยผมมีเขาเรียกว่ามีเกมให้ทุกคนเล่นนะครับแต่ว่าพี่เต้ยเนี่ยวันนี้เนี่ยจะไม่ได้เล่นด้วยพี่เต้ยจะเป็นเป้า
ต่อเนื่อง เย่ เย่
เพื่อยืนนิ่ง เพื่อยืนนิ่งๆนะครับผมนะส่วนเราสามคน
เวียนหัว
ก็คือว่าเราต้องซื้อ item ใช่ไหม
เวียนหัว
ไอ้เหี้ยนี่เวียนหัวเดี๋ยวมึงสอบมันสักทีดิมันจะได้หายเวียนหัวก็คือว่าวันนี้เราจะมี item เป็นน้ำปลาแล้วก็เฮลูบอยแล้วก็นมข้นนะครับผมนะคุณว่าแต่ต้องซื้อนะอย่างเช่นแบบน้ำปลาถุงละห้าสิบบาท
ไม่มีตังค์
เฮลูบอยถุงละสามสิบนมข้นถุงละสิบบาท
ตังค์ไม่มี
อ่าแต่ถ้า ปั่นเดี๋ยวเราจะปั่นจิ้งหรีดกันประมาณสิบห้ารอบแล้วก็ให้ปลาภายในระยะเวลาห้าวิ
เวียนหัว
ถ้าปลาโดนหัวพี่เต้ยหนึ่งพัน
หนึ่งพันเลยนะ
ถ้าปลาโดนตัวพี่เต้ยห้าร้อย
โอนเลย
ถ้าโดนขาหนึ่งร้อยนะแต่ว่าต้องปาภายในห้าวินะถ้าสมมุติปั่นปุ๊บแล้วก็แบบอย่างเงี้ยเกินห้าวิก็คือไม่ได้
สิบทีพอสิบทีพอ
ก็คือไม่ได้แล้ว
เจ้าสิบ
ทุกคนจะมีสิทธิ์ได้แค่สองครั้งอ่ะพร้อมไหมพี่เต้ยพร้อมยัง
พร้อมมะ
ไอ้บูพร้อมไหม
พร้อมมา
อ่ะพี่เต้ยไปยืนเป็นเป้า
เป้าบอกพร้อมมั้ง
ส่วนพวกเราเดี๋ยวปลาเป้าบอกอะไร
พร้อมมั้ง
โหนี่แค่สิวแบบ
พร้อมมั้ง
เหมือนเกมอะเหมือน
สิวแบบเต็มหน้าเลยอะ
เหมือนเกมงานวัดอะ
เกินไปเปล่าหน้าแบบโอ้โห
มันจะแตกเหรอวะพี่
ใครเอาโอ้น้อยออกใครจะได้เล่นก่อนนะ น้อยออกอ่ะกูคนแรก อ่ะไอ้โบคนสุดท้ายไอ้บูคนที่สอง
ตอนมึง คลิปนี้กูเลิกคนเดียว
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเลือกก่อนเดี๋ยวผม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 เลือก item ก่อนเลย
เฮ้ยไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกไม่ต้องพูดมากตังเพลง
เฮ้ย ไม่ไม่เอาอ่ะมันมันดูรุนแรงไปอ่ะน้ำปลา
ยังไงก็ต้องอาบน้ำยังไงก็ต้องอาบอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยรุนแรงผมว่า
มันรุนแรงอ่ะ
ไม่ค่อยหรอก
อ่ากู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 ก็ได้น้ำปลาแล้วกันนะน้ำปลาน้ำปลา มันมันหมุนยังไงอย่างนี้วะ
ใช่
ได้
ฮะ นับด้วย
หนึ่ง
สอง
สอง
นับด้วยห้าวิ
ห้าหนึ่ง
นับด้วยห้าวิห้าวิ
สองสามสี่ห้า
บอกแล้วสิบห้ารอบ
บอกว่าสิบก็พอ
ไอ้เหี้ย
แค่สิบรอบนี้มือตื้อๆแล้ว
อ่ะขอดูครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกติกาดีกว่าผมว่าเหลือสิบรอบพอดีกว่าสิบห้ามันจะ
ผมบอกแล้วสิบรอบเมื่อโคตรมึนอ่ะ
อ่ะคนที่สองเลยเริ่มคนที่สองเลยเดี๋ยวมึงจะได้รู้อ่าแดงแดงแดงมาอ่า
อันนี้อันนี้สามสิบสามสิบ
สิบรอบนะอันนี้สามสิบบาทเดี๋ยวจ่ายด้วย
ไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายมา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 จับหูครับ
ไม่ถ่ายแล้วไม่มีตังค์
หนึ่ง เซฟฟ้าหนึ่งสอง
โอ๊ย
เอาที่เฉียวหัวฟิวเลย
ไปตั้งแต่รอบที่หกอ่ะ
หมุนลงเลย
รอบที่หกนี่ไปแล้วเวียน
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับผมผมซ้ำมาที่หนึ่งผมซ้ำ
มักน้อยว่ะเรามีมักน้อยว่ะ
เนี่ยมันจะช้าไงถ้าไม่งั้นมันจะหมุนช้าถ้าหมุนเองอะ
ไปไปเออเออมันจะช้าอ่ะไป
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สิบมาหนึ่ง
อ่ะ
สองสาม
ไม่โดน
เยี่ยป่าที่ไปข้างบนที่มึงอะ
เออ
ไม่มันมันหลุดมือมันหลุด
เออ
แล้วกูจะกูจะล้างไง
เดี๋ยว
มันหลุดมือ
กูว่ากูว่าคลิปเนี้ยไม่ได้แกล้งพีเตอร์หรอกกูว่าแกล้งพวกเรากันมากกว่าเดี๋ยวรอบนี้
มันแกล้งพวกเรา
รอบนี้ตากู
อ่ะ
เดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์ให้ดูกูบอกเลยเต็มหัว ยังให้เต็มหัวไม่ได้ถ้าหมุนเองมันไม่เร็วเลย
เร็วเร็ว
อ่าได้ได้จะหมุนเองกูเอานี้อ่ะอ่าหมุนเองได้
อ่ะลองลองอ่ะ ลองดูอ่ะลอง อ่ะลองดูอ่ะลองดูอ่ะ
มันจะล้มเปล่า
โอ้
หมุนให้ดีกว่าหมุนให้ดีกว่า
อ่ะหนึ่ง
เอาหมุนเองไง ไอ้เหี้ยก็หมุนเองอ่ะ
เออหมุนเองใครจะไปทำเร็วนะ
เออ
เออ
ถ้าโดนเมื่อกี้นี่มี headshot เหมือนเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
สองสาม สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
พี่ไปแต่ห้าเลย
สี่
ปกติหลังคาหมุนด้วยวะ
ไม่หมุนวันนี้หมุนวันเดียว
สิบ
อ่ะ ไปไป
ไอ้โดน
เดิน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 
โดน โดน
อะโดนไหม
เดิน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 
โดนโดนหลัง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เหี้ยรุ่นใหญ่กูบอกแล้วรุ่นใหญ่
มันไม่แตกว่ะ
เอาละครับผมคนดูครับเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมลืมเช็คเมมนะครับเมมเต็มเมื่อกี้บูมอ่ะหมุนแต่ว่าปลาโดนพีเตอร์แล้วแต่ว่าถือว่าเป็นโมฆะนะครับเอาใหม่ไม่ได้เงินด้วย นะครับถือว่าไม่ได้เงินด้วยแล้วก็เสียแรงด้วยอ่ะไปเลือกมาใหม่
อันเลือกกันเดิมเลือกกันเดิม
อันเดิมก็ได้
มันเป็นโม่
เฮ้ย ทำไม
อ่ะจำได้ว่าสีนี้
เออสีนี้กูจำได้
เออสีนี้สีนี้จำ
จำ
เออ
ได้เหมือนกัน
ได้สีนี้
จำได้เหมือนกันจำได้เหมือนกัน
เออ ใช่
ใช่ปะ
เออใช่ใช่มา
เดี๋ยว
นมเต็มบ้านเหรอสีน้ำตาล
สิบรอบ
นั่นนั่นนั่น
ไอ้เหี้ยมันกระเด็นเข้าหน้ากู
มันเล็งก่อนไง
โอ้โหเอาสักเค็มเลยเหี้ย
เนี่ยอ่ะ
อ่าอ่ะ
อ่ะ
อ่ารุ่นใหญ่ก็ทำกันอย่างนี้อ่ะ
รุ่นใหญ่ก็ทำกัน
อ่ะหนึ่ง สิบมาหนึ่งสองสาม
ไอ้
สี่ รุ่นใหญ่เว้ย
รุ่นใหญ่ก็ทำการรุ่นใหญ่ก็ทำการ
ไอ้เหี้ยนี่แม่นเลยสัตว์
รุ่นใหญ่ก็ทำการมาเถอะสองทีเดียวสองทีอะครับ
เดี๋ยวเหลือรอบสุดท้ายละรอบของไอโบโอกาสสุดท้ายอ่ะ มา
มันไปแล้วเหรอ
อ่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
สิบหนึ่งสองสาม
อุ้ยไปบ้านเขาดีไม่โดนรถ
ไอ้เหี้ย
ออกไปนู่นเลยออกไปไกล
ไอ้เหี้ยโบงพาออกไปหน้าบ้านเกือบโดนรถเขาอะ
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ไอ้โบ้เล็งรถชาวบ้านเขานะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้เล็งพี่เต้ยนะครับ
ไอ้เหี้ยจะพารถ
รู้สึกผิดจะไปล้างจะไปล้างถนน
ไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วก็ไอ้เหี้ยบูมเลือดออกคลิปนี้ก็ไอ้โบจะปาโดนรถเขาอีกแล้ว กูอยากให้มัน advance กว่านี้
จากคนละเดียวหมุนคนละเดียว
ไม่ กูอยากให้มัน advance กว่านี้ถือสองข้างเลย ถือสองข้าง
แล้วจะจับหัวไงไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเหรอ
นะ ข้างก็ก็ถืออย่างนี้ไงแค่ตั้งอะไรอย่างนี้เฉยๆมาแต่กูลองก่อน
แล้วป่าไงเงี้ยนะ แขนซ้ายเนี่ยไปไหนไม่รู้เนี่ยเหี้ยแม่งซ้าย
ถ้ามึงยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวกูลองมา
อ่ะ
เพื่อความ advance กว่านั้นกูดูมาของมันเหลือไงมามา
สิบสิบ
หนึ่งสอง ไอ้โดนทั้งคู่เลย
โดนโดนคอตรงนี้
ไม่แตกอะพี่กายมาไม่แตกอะ
จะไม่แตกแต่แตกตรงนี้เหม็นหึงเลยเนี่ย
จะแตกได้ไงเหี้ยแรงปลายังไม่มีเลยเมื่อกี้ นะตัวที่สองต่อเลยมันจะได้จบๆเร็วเดี๋ยวกูจะได้ไปนอนพักต่อแล้วกูเวียนหัวมากเลยตอนนี้อ่า
แล้วปลาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับซึ่งมันน่าจะปลายากอยู่แล้วเพราะแขนซ้ายผมไม่ถนัด
อ่า อ่ะไป สิบปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดน
Headshot. เฮ้ย โดนสอง
โดนสอง
เฮ้ยไหนๆก็ต่อแล้วไอ้โบต่อเลยโบต่อเลยโบต่อเลย
อันนี้สองพันแล้วนะ
ฮะ
สองพันแล้วนะคุณ
ต่อเลยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้แค่เอาสนุกเฉย
เอานับดิ
ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับไป
อ่ะ
ไปหนึ่ง สิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Headshot. ไอ้เหี้ยเต็มเต็มทุกดอกเลย เต็มทุกดอกกูบอกเลยเต็มทุกดอก
แล้วตัวให้ช็อตน้ำป่าด้วยอะ โอ้โหกลิ่นมาเล้ยอะ
อุ ยกินเยี่ยกินนี่
พอแล้ว
กินหึงอ่ะ
ทิ้งนะทิ้งนะ
เฮ้ยไอ้บุ้มยังไอ้เหลืออีกเหรอว่าไง
ไม่เหลือ
นะครับคุณก็เอาได้คลิปนี้สนุกขอปากขอพอพอนะครับผมถ้าสรุปคนที่ได้รางวัลเลยก็คือมีโบมได้ห้าร้อยบาทแล้วก็ผมห้าร้อยบาทนะครับไอ้ที่สองถุงเมื่อกี้ถือว่าไม่นับแล้วกันนะ เนาะถือไม่นับแล้วกันเนาะอ่ะ
ไม่ ไม่เอา
ไม่เอาเออขอบคุณมากไม่เอามันไม่เอาเว้ย
นับ ไม่นับ เอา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 
ไม่เอาตังค์อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะคนดูครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคนดูครับอย่าลืมไปติดตามช่องโบช่องบูมช่องพีเตอร์ด้วยละกันนะครับผมนะคนดูครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับดู
พี่เต้ยบอกว่ากูมาทำอะไรอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอากูมาฆ่า ไปละ